ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทัตสึมากิระดับ UR นะครับผมซึ่งก็เข้ามาวันที่หนึ่งนะวันแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแรกของ UR ด้วยนะครับไปครับผมเรามาสุ่มกันเลยนะครับสิบใบแรกนะครับผมก็ จัดไปนะไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะสำหรับสิบใบแรกนะครับ ไปครับผมได้บูไฟมานะครับผมเป็นตัวหาฮีโร่อะเออ เป็นตัวฮีโร่อะไรเงี้ยผมก็คิดว่า น่าจะไม่เกลือนะครับคลิปนี้นะครับผม ไปครับผมสุ่มไปฮะได้ปลาหมึกมา แล้วก็ได้เป็นกอริลลาไซบอร์กมาด้วย สุ่มต่อครับผมสามสิบใบฮะ ปึ๊บครับผมได้อ่าแม็กสายฟ้ามานะครับผม สี่สิบใบต่อไปครับผมได้กลิ่นความเกลือแล้วนะฮะ สี่สิบใบถ้าห้าสิบใบไม่ออกนี่เกลือแล้วนะ ไปครับได้ Snake Man มา Snake เอ้ยเป็นห้าเอ้ยสายฮีโร่เยอะอยู่นะ ต่อไปครับห้าสิบใบนะครับผม ดูดิว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับไซตามะต่อยไปเลยครับรอบนี้ฮะ แต่ก็ผมจังหวะนี้ครับได้ไหมโอ้โหม่วงม่วงมาแต่ไกลเลยนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละนะเรามาดูกัน ตัวอะไรครับโอ้ Snake Man อีกตัวหนึ่งเอ๊ะครั้งหน้าต้องมาแล้วไหม หกสิบใบครับผม ต่อยไปครับผมพี่ใส่ เปื้อม แล้วก็ม่วงครับผม นะ ได้สมายแมนเฮ้ยเอ้า ได้หินพัฒนาของ UR นี่นะเอ้แต่มันไม่ขึ้นไอ้อะไรหรือวะ สุ่มต่อครับผม นี่กี่ใบแล้ววะ เอาลืมแล้วนะ เดี๋ยวไปดูการันตีก็ได้ปะ กดข้ามแล้วกันรอบนี้ปึ๊บ ไม่ให้อภัยโอเครู้เลยนะทัตสึมากินะครับก็ตัวนี้คือผมยังไม่มีนะเป็นฮีโร่ใหม่นะครับทัตสึมากิร่างแรกนะครับก็
ร่างแรกครับผมโผล่มานะ กี่ใบวะ
นี่นะผมเชื่อมโยงไป โอ้โหหลายตัวเลยนะครับสำหรับเชื่อมโยงเนาะก็นี่ได้ตัวใหม่ ก็ออกไปดูการันตีนิดนึงนะฮะผมลืมเมื่อกี้กี่ใบละ อืมเจ็ดสิบใบครับผม โอเคเนาะ ไปครับ แปดสิบใบนะครับตอนนี้ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับกดข้ามไปครับ เกลืออยู่แล้วนะครับรอบนี้เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งได้อ่าทัตสึมากิไปนะครับโอเคเก้าสิบใบนะครับก็
เผื่อลืมนะว่า
อ่ารอบนี้เราต่อยดีไหม กดข้ามดีกว่าผมว่า โอเคครับได้โอ้ บันบันแมนมาสองตัวแล้วก็สปริงมาสแตร์นะครับฟอเรติโนของเรานั่นเอง
โอ้โห
<laughs> ผิดเกมแล้วไหมโอเคครับผมรอบนี้ต่อยไปนะครับผมไซตามะ อุกกาบาเต้ปื้ม
ดูดิจะได้อะไร
ได้อะไรครับได้สีสีม่วงอีกแล้วนะครับตัดไปตอนเอ่อของดีมาแล้วกันไป เฮ้ยนี่ไงมาละโอเค อุ้ยแสงสีทองครับผมเป็นเบื่อเอาไปซะโอ้โหตัวอะไรวะโอ้โหทัดอีกแล้วนะฮะ ทัดสองตัวแล้วนะครับผม ดวงจะดีไปไหน
จะได้
นี่ไงลูกแก้วของทัตสึมากิร่าง
นี่
ยู อาร์ นะครับผมโอ้โห
สอง ร้อยเก้าสิบ
นานๆที่จะได้แม่นี่นะครั้งแรกโอเคตอนนี้ซุปไปร้อยแปดสิบใบนี่คือการันตีแล้วนะครับก็รับได้อีกอันนะครับซึ่งผมไม่ทำครับ
ร้อยแปดสิบใบครับผม แล้วผมการันตีพอดีคือเราเรา
เราจะไปสามร้อยใบนะครับผม
เราภาวนา
part สองเลยนะครับมันการันตี
ได้ ตัว
เออ
นี่เราได้เท่าไหร่
แต่ถ้าเราได้ลูกแก้วอีกอันหนึ่งก็คือ
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
คือถ้าสมมุติเราสุ่มลูกแก้วได้อีกอันหนึ่งอะ แล้วเรามารับการันตีมันจะครบสามลูกก็สามารถทำ
ได้อีกอัน
part สองได้นะครับก็ แต่การันตีมันมีอยู่สองลูกไง
ไปฮะ ไปจะไปร้อยเก้าสิบใบ
แล้วเราสุ่มอีกสองลูกก็เอ้ยเราสุ่มอีกลูกหนึ่งโอเค
ยาวๆแล้วกดขาด อู้
มาครับผมโอ้โหไม่ให้อภัยโอ้โหอาจเรียกฉันว่าเด็กน้อยทัตสึมากิอีกแล้วนะสามตัวนะครับ สามตัวแล้วนะครับพี่
สามตัว
แสงสีทองทัตสึมากิโอ้โห
เท่าไหร่แล้ว ตี
สุดยอดเลยครับได้ตั้งสามตัวนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่โชคดีนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะครับ
เรือเรือ ทุกคนขออู้
อุ้ยได้อ่าหินพัฒนานะครับ
ขอ
สุ่มอ่านี่เอาเอา
เบื่อ
เบื่อออกไปซะโอ้โหทัตสึมากิอีกแล้วครับสี่ตัวแล้วนะครับโอ้โหเฮ้สุดยอดไปเลยนะ
สี่ตัวครับ
ทัตสึมากิสี่ตัวนะครับขอบคุณมากครับ
ใครดวงดีแบบนี้
จี เอ็ม ฮะ
โอเคร้อย
ส่งมาทำไมตั้งสี่ตัววะเนี่ย
ใบสุดท้ายครับก็แค่นี้ออกมาแล้ว
คือแบบยังไงอ่ะ อ่าเมื่อก่อนอ่ะเออถ้าถ้าแบบเป็นแบบแพทเก่าหรือเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนสมัยประมาณปีสองปีที่แล้วถือว่าคุ้มนะ
โอเคครบการันตีพอดีนะฮะ
แต่ตอนนี้ไม่เออโอเคครบการันตีเรียบร้อยก็รับเลยฮะ
เรียบร้อยสามร้อยใบไปเป ซื้อรับมาทั้งหมดแล้ว
รับทั้งหมดนะโอเค
วิ
ได้โอ้โห
ได้มาสามลูกครับผมแล้วก็เศษยี่สิบเศษแล้วก็
ลูกแก้วอีกสองใบนะครับแล้วก็ เศษ แดงแล้วก็หิน
ทั้งหมดเจ็ดอัน
อีกสี่ใบรวมเป็นเจ็ดโอ้โห
รวมทั้งหมดเจ็ดอันโอ้โหโคตรดี
หินสี่ลูก
เศษด้วย
รวมของเก่าเป็นเจ็ดลูก
ก็นี้สอง
แล้วก็เศษทัตสึมากิร่างแรกแล้วก็ร่าง
สองร้อย
ยู อาร์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ปลุกตื่นเลยครับการใช่ไหม
โคตรตึงนะโอ้เศษทัตสึมากิร้อยหกสิบเศษนะครับก็
ร้อยสอง
มาครับทุกคน
นี่ทัด
อ่าเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิ
นะครับผมปลดล็อกลูกแก้วเลยไป
นี่ฮะเปิดภาพเลยนะครับ
เก้าพันแปดนะครับผม
เพิ่มมาเก้าพันแปด นะครับ
เก้าพันแปด
ภาพที่สองก็เก้าพันแปดภาพที่สามก็เก้าพันแปด
เก้าพันร้อยสิบ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบแล้วก็
และภาพสุดท้ายโบรเข้าให้เก้าพันแปดเหมือนกันนะครับ
เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสองจัดไปครับปลุกตื่นทัตสึมากิ
แล้วก็ปลุกตื่นครับทุกคน ไปเลย ปื๊บสี่รูปรวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือ
บึ้ม ปราสาทสี่ลูกรวมกัน
ทัตสึมากิระดับ
นี่มาแล้ว
ยูอาร์นั่นเองมาพร้อมกับฟูบุกิด้วยโอ้โหตีโคตรเฟี้ยวครับ
ปั๊บ ฟุบโอ้โห สวยซะด้วย
นี่ฮะได้มาแล้วทัตสึมากิระดับยูอาร์
นี่ไง ซึมากิเนี่ยได้เรียบร้อย
นะครับผมก็
ลูกไปเลย
ซึ่ง อ่าสุดยอดไปเลยแคปไปก่อน
ตอนใหม่ไม่รู้จะทำปกยังไงนะ
โอเคนะครับก็ไป
โอเคใหม่ก่อน
ปั้นกันเลยออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ
มา ยึดตามพลัง
ตัวละครนี่ฮะ
ตอนนี้พลังเริ่มต้นอยู่ที่
นี่ พลังโจมตี
ล้านหกนะครับผม
นี่ เอามาใส่แทนกาโร่เลยละกันนะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ไปครับเริ่มทำการปั้นเลยนะครับผมไป
เรา ฝึกเลยนะครับเราจะมาปั้นแล้วก็สุ่มใน
เข้าศูนย์ฝึกก่อนละกันนะ
โอเค
ก็พลังเพิ่มขึ้นมา
พลังเพิ่มปึ้ม
ห้าแสนนะครับผมสำหรับทัตสึมากิระดับยู
ล้าน ก็
อาร์ นะครับ
อยู่ที่
ซึ่งเนี่ยตอนนี้พลังรวมอยู่ที่สองล้านหนึ่งนะครับ
ผมก็
โอเคครับผมก็ไปปลดขีดก่อนนะครับ
อ่ะโอเค
ก็คือดาวนั่นเอง
ไอ อันนี้
อัพดาวครับผม สามดาวพลังเด้งขึ้นมา สี่หมื่นนะครับ
โอ้พลังเพิ่มมาสี่หมื่นเลย
ปลดล็อก อัลติเมท เอ้ย ไม่ใช่
เปอร์เซ็นต์
ระดับคิดที่เข้าเพิ่มอีก
เยอะ
นิดนึง เมื่อกี้ แล้วก็สี่ดาวผมพลังเด้งขึ้นมา
ดาวครับผม
แปดหมื่นนะครับ เยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันเพิ่มอะไรนะ จิตลบใช่ไหม เออ เคลื่อนไหวจะเพิ่มจิตลบนะครับ ก็
หมดแล้ว
อันนี้ขาดนิดนึงนะ ต่อไปดาวม่วงนะครับผมก็
ม่วงเลยนะฮะ
น่าจะปลดได้สักสามดาวม่วงมั้ง โอเค
ปึ๊บ
กดไปครับผมหนึ่งดาวครับพลังเด้งขึ้นมา
ไป
สองพันหก นะครับ ก็สองดาวต่อเลย อืม
ต่อไปนี่
มาครับผมปลด สี่พันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทะลวงไปฮะทะยานไปเลย
แปด โอเคไปฮะ
ปูปั๊บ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 
วุลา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 
พลังเด้งขึ้นมา
กด
โบ๊ะสามหมื่นนะครับ
หมื่น
เยอะอยู่นะ แล้วก็สามดาวนะครับ
โอเค
สามดาวปลดไม่ได้ครับ ไม่จะขาดเอ่อ
เอาได้ครับเตะ
ไอเทมเฉพาะ แล้วก็ตาเฉพาะรับเศษ
เวลาเตะตีนิดนึง
แล้วก็เปิดใช้พลังโจมตีนิดหนึ่งนะครับ
ต่อไป
ก็
อะไรเนี่ยเท้า
มาครับผม ไอเทมเฉพาะนะครับ
ชูใช่ไหม
อะไรนี่
ถูก
รองเท้าคัตชู
นะโอเคไปครับผม
ในไงผมไปต้องเลเวลตันนะครับ อันนี้น่าจะมีพอแหละ
ปึ๊บร้อยเก้าเวลตันเรียบร้อย ไปให้พลังแสน
พลังเพิ่มมาแสนหนึ่งนะ โอ้โห
ล้าน
จุกๆ แล้วก็อัพดาวหนึ่งดาวนะ ผมพลังเด้งขึ้นมาสามหมื่นสี่ สองดาวพลังเด้งขึ้นมาอีกหมื่นสี่นะครับก็
น่าจะเป็น
อันนี้เป็นไอเทมเฉพาะสามดาวนะครับก็ยังไม่เข้านะครับ
จัดแล้วกันเนาะ เอา
ซึ่งผมก็ไม่จัดหรอก
ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอี
เนื่องจากตั๋วไม่พอนะครับตั๋วดาวกระจายของเรา
ตา
แต่อันนี้คือปัญหาแล้วไง
เดี๋ยวนะปีปนของ
ผมต้องหาย่อยสักตัวแล้วล่ะทุกคน
ดู
ไอตาเฉพาะอะ เดี๋ยวผมกลับมา
นะครับพัดดาว
มาแล้วครับทุกคน ก็ไปย่อย
ไปครับผม
ของด้วงมานะเมื่อกี้ก็อัปเกรด อัพ อัปเกรดเลย อัพดาวไปครับ
ปื้มสองดาว
แล้วก็อันนี้เลย ไม่น่าพอ น่าจะได้สักเก้าสิบสี่นะ เพราะว่าของด้วงผมก็เก้าสิบสี่นะครับ
เนี่ย
ไปเอาได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับ เก้าสิบห้าแหละ
ได้หมด
<laughs> น่าจะไม่ได้มากกว่านี้นะครับ ก็ไปครับทะลวงไปเลย
ครับวิว
พลังที่ขึ้นมาปื้ม แปดหมื่นนะครับ
หมื่นหนึ่งนะครับ
ต่อไปอุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็นเซตเอ่อ
อะไร อุปกรณ์นะ
จักรก้นนะครับ รองเท้าจัดไปครับผมพลังที่เก้าหมื่น เก้าพันสี่ เออ
แกล้ง
โอเค ชิ้นสุดท้ายกางเกงจะเพิ่มเยอะหน่อยนะครับ สองหมื่น เอ้ย สองแสนหก เออ สองแสนหก
คือผมไอ้นี้เว้ย
นะครับ ส่วนการ์ดอัพดาว
เนี่ย
เอ้ย การ์ดบัฟนะครับ คอมีแค่นี้แต่ระดับ เอส ไม่มี เพราะฉะนั้นยืมของใครสักคน <laughs> ของมาก็ได้มา
หามาใส่เลยเอา
นะครับ เอาพลังไม่เพิ่มเมื่อกี้
ไม่ทัน
โอเคปื้มมา
สองเจ็ด
สองแสนเจ็ด นะครับ
สุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย เออ
เออ
เอิ่ม <laughs> ชิ้นสุดท้ายผมอย่าบอกนะว่าผมไม่ได้ทำไว้ ไม่นะอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับทัดล่างแรกนะครับ ก็นี่คือที่ผมเลือกว่าเป็นแม่นยำสองแถว เพราะฉะนั้น เอ้ย เพราะฉะนั้นอะไร เพราะว่า
ทางสนามการแม่นยำด้วยนะ
นี่นะ สนามพลังของทัตสึมากิ
ในส่วนของ
อ่า นะ มันจะเป็นแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้อะไรวะ
ใช่ไหม ถ้าฝั่งนู้นอ่ะมันติดต้านทานอ่ะ
เพิ่มอะไรวะ
หรือว่าแบบผลต้านทานที่มันแบบกันสถานะ
เลยอ่ะ จะได้ ฝั่งนู้นถ้าสมมติ
พวกสนามพลัง พวกติดเผาไหม้อะไรพวกเนี้ย
ต้านทานนะ
เออ
ซึ่ง
ซึ่งแม่นยำมันจะไปช่วยชดเชยพวกนั้นนะครับ ก็เลยเลือกเป็นแม่นยำนะครับตอนนี้ก็
จะมีสนามพลังแล้วมัน
พลังสี่ล้านหนึ่งแสนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ
แม่นยำมันจะช่วยชดเชยด้วย
ทัตสึมากินะครับ ก็นี่ฮะ
นั่นแหละ
อันนี้ปะ เออ น่าจะใช่แหละ <laughs> ดาวม่วงปลดได้ โอเค จัดไปครับ ทะลวงไปเลย
อุ้ยพออยู่พออยู่
มาดูกันสามดาวม่วงนะครับ จะได้พลังเท่าไหร่ มันจะเป็น
สี่ล้าน
บวกอะไรวะ
วันแรกเลย
เอ่อ
โบ้งก็ให้
ระดับ critical เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไปครับผม สามดาวม่วงเรียบร้อยนะครับ สี่ดาวม่วงไปต่อนะครับ อืม เอ๊ ของไม่พอ
หมดแล้วอันนี้
ก็มาที่ส่วนของ passive สองกันเลยนะครับ ก็ทะลวงไปฮะ
เปิดช้าได้โบ้ง
ปึ้ม passive สองเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้แล้วกัน <laughs> เปิดใช้ได้ โป๊ะพลัง โอ้โห หกแสนห้าหมื่นนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับตรงนี้นะ โอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ ก็ตรงนี้ต่อนะ เป็นพลังแฝงใหม่เหมือนกันนะครับ
ตัวเนี้ยฟีนิกซ์
ก็ใส่ฟินิกแมน ใส่ เออ ไม่มี <laughs> ยิ้มของใครสักคนมา ของใครดีเอ่ย อันนี้แล้วกันเนาะ ไปครับ
ไปครับ
ปึ๊บทะลวงไปเลย
ลังเพิ่มมาห้า
พลังขึ้นมา ห้าพันนะครับ แล้วก็อัพไป ไม่พอ ใส่พลังปลดล็อก
ทะลวงโบ้ง
ปึ๊บพลังเพิ่ม ห้าพันหก นะครับ แล้วก็ทะลวงไปเลย
ปึ๊บ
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 ปั๊บ แล้วก็ โอเค หมด <laughs> ไม่ได้นะครับ โอเค อันสุดท้ายเอาไม่ได้อีก อ๋อ ต้องใส่หาตัวใส่สักตัวสองตัว เอาตัวเดียวแล้วกัน เลือกตัวอะไรดีอ่ะ
จีนอตอีกแล้ว
เออ คิดไม่ออก
ล็อกก็
เด็กได้ไหม ได้แหละ
เอามาเอาเด็กมา
จัดไป ทะลวง
แล้วไป
โป๊ะ พลังเพิ่มเท่าไหร่
พูดมาสอง
สองหมื่นสี่นะครับ
เดี๋ยว
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ตอนนี้ห้า
ตอนนี้พลังห้าล้านหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทัศ
เลยนะ
วี สามของเรา หรือว่าทัศ ยู อาร์ นะครับ
เฮ้ย
ก็ตอนนี้พลังแซงราชาทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทัศ ยู อาร์ ของผมที่เพิ่งปั้นในวันแรก <laughs> วันแรกก็พลังห้าล้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็
เอาไปรีวิว
ยังเหลืออะไร เหลือทักษะ แต่ผมไม่มีไอ้นี้แล้ววะดิ เออ ไอ้เมื่อกี้ที่ผ่านมาที่มันเป็นแบบอะไรวะ <laughs> ที่มันอัพคู่กับเศษอะ เออ ผมไม่มีแล้วนะครับ ก็อัพทักษะไม่ได้ครับ แต่ผมมา <laughs> skill ตรงนี้หน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ ก็
อารีนาสุดยอด
เออ นะครับ ตรงนี้มีอีกไหม อีอีกนะครับ ซื้อมาให้หมดนะครับ ได้ไหม <laughs> พอไหมนี่ ไม่น่าพอดูทรง นะครับ น่า น่าไง ไม่พอจริงด้วยนะครับ อืม
ก็ประมาณนี้
ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมก็
เลยแล้ว
คลิปหน้าเป็นรีวิวทัตสึมากิแล้วนะ
ก่อนเลยโอ้โห
โอเค ไปครับ เจอกัน บ๊ายบาย
มากี่นะ